คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ทุกวันนี้สื่อบันเทิงหรือข่าวสารต่างๆรอบตัวต่างเรียกร้องความสนใจจากเราอยู่ไม่เว้นวัน การที่ในแต่ละวันเรามีเรื่องให้จดจ่อมากพออยู่แล้ว แล้วต้องมาเจอกับข่าวน่าสลด ข่าวน่าเศร้า ข่าวสารที่ทำให้เรารู้สึกหมดหวังกับการมีชีวิตอยู่ นี่ยังไม่นับรวมข่าวสารสารทุกข์สุขดิบจากเพื่อนบ้านหรือคนในครอบครัวด้วยนะ บางคนสมาชิกครอบครัวทะเลาะกัน ไม่ถูกคอกัน ก็ต้องมานั่งฟังพวกเขาระบายอีก การที่เราเป็นคริสเตียน พระเจ้าสอนให้เรามีหัวใจที่อยู่เพื่อผู้อื่น การเสียสละจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่หลายครั้งเรากลับเป็นฝ่ายที่เหนื่อยจากการรับฟัง และไม่มีเวลาได้พักสมอง พักหัวใจของเราเลย ยิ่งเราแบกเรื่องราวมากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งไม่มีเวลาแม้แต่จะมาร้องทูลพระเจ้า ผู้ทรงสดับฟังเราอยู่เสมอเลยด้วยซ้ำ สันติสุขที่เคยมี บัดนี้ไปอยู่ไหนหมดแล้วนะ ทำยังไงเราจึงจะสามารถมีสันติสุขได้อีกครั้งหนึ่ง บางทีเราอาจต้องพัก แยกตัวออกมาจากข่าวสารเหล่านั้น ออกมานั่งสงบ และให้เวลาตัวเองได้อยู่นิ่งๆบ้างนะครับ และตอนนี้แหละ ที่เราจะได้มีเวลาให้กับตัวเอง ได้มีเวลาให้กับการอธิษฐาน การพบปะพูดคุยกับพระเจ้า บ่นอะไรให้พระเจ้าฟังบ้าง ไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับ ที่บางครั้งเราต้องหลีกเลี่ยง การพบกับมลภาวะทางสังคมหรือข่าวสารบ้าง นั่นก็เพื่อสวัสดิภาพของเราเองด้วยครับ เพื่อเราจะยังสามารถมีเวลารับการเยียวยาจิตใจ และการปลอบประโลมจากพระเจ้าได้ด้วยเช่นกัน แม้แต่พระเยซูเองก็ยังแยกพระองค์เองออกจากฝูงชน เพื่อมาใช้เวลาเงียบๆ เพื่ออธิษฐานพูดคุยกับพระบิดาเลยครับ ก่อนจะแยกย้ายกันเข้านอน ผมอยากบอกคุณว่า คุณทำดีแล้วนะครับ คุณคือผู้ฟังที่ดีของทุกคน เป็นคนที่เอาใจใส่ทุกคนเสมอ แต่หลังจากนี้ ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่คุณจะให้เวลากับตัวเองได้พักบ้าง นำเวลาของคุณมารับการพักสงบจากพระเจ้าบ้าง เพื่อการรักษาสมดุลในหัวใจของคุณให้มั่นคง และติดสนิทกับพระเจ้าผู้เป็นแหล่งชีวิตของคุณเสมอครับ แล้วคุณจะมีแรงกำลัง และมีพระพรในการกลับออกไปแจกจ่ายให้กับคนอื่นๆ ได้อีกมากมายนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ